เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเทนนิสกันต่อนะครับ เอ ที พี World Tour ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ รวม แปด นักเทนนิสที่เก่งที่สุดมาเจอกัน แล้วก็เกิดคำถามที่ว่าคนที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุด เพราะนักกีฬาที่ดังที่สุดตอนนี้ อารมณ์เสียชอบเขวี้ยงไม้แร็กเก็ต ชอบตีลูกทิ้ง และถูกนักข่าวถามเรื่องนี้ ล่าสุดทะเลาะกับนักข่าวในห้องแถลงข่าว จนตอนนี้คนสนใจเหตุการณ์นั้นยิ่งกว่าการแข่งขันซะอีกครับ คุณผู้ชมครับโนวัคโจโควิชนะครับนักเทนนิสมืออันดับที่สองของโลกจากเซอร์เบีย คือฝีมือเนี่ยทุกคนยอมรับครับ แต่เรื่องของอารมณ์เนี่ยคือบางครั้งเวลาเขาหงุดหงิดนี่มีเขวี้ยงไม้มีเนี่ยนะฮะตีลูกเทนนิสทิ้ง มันก็เลยกลายเป็นประเด็นสุดฮอตในห้องแถลงข่าวจนตอนนี้ ทุกคนบอกว่าโอ้โห การโต้ตอบกันระหว่างเขากับนักข่าวดุเด็ดเผ็ดมันร้อนแรงยิ่งกว่าเกมเทนนิสซะอีก
When you threw the racket, does it concern you that one day
เคยคิดไหมว่าสิ่งที่คุณ ทำตอนอารมณ์เสียมันจะส่งผลเสีย
that, that could cost you dearly? I mean, if the ball had hit someone today, I mean, if the ball had hit someone today, is that something you think you ought to address?
กับคุณน่ะคุณอาจฟาดลูกไปโดน ใครก็ได้
<laughs> You guys are unbelievable. I mean,
พวกคุณนักข่าวเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆ
เหลือเชื่อไง
yeah, because you're always picking this kind of things.
ก็คุณ ชอบแต่จะหาเรื่องพวกนี้
ก็คุณชอบทำเรื่องพวกเนี้ย
I, I keep doing these things well.
ก็ถ้าเกิดผมชอบทำแย่ๆแบบนี้จริงทำไมผมไม่โดนแบนหรือโดนปรับเรา
ก็ตอนนี้คุณก็ใกล้โดนแล้วไง
I'm still not suspended, so if I'm not close, I'm not close.
ใกล้ ฮะใกล้ ยังไม่โดนฉะนั้นจะพูดอะไรก็ได้ตอนนี้ผมยังไม่โดน
It could have been, sure,
แบน
or it could have snowed.
อ้าวแล้วถ้าลูกเทนนิสนั้นไปโดนคนดูอ่ะมันรุนแรงเลยนะ
I'm close.
มันเป็นไปได้ ไหมมันเป็นไป
I'm still not suspended, so if I'm not close, I'm not close.
ได้มันเหมือนกับ เอาตัวอย่างแบบหิมะแล้วกันอ่ะอย่างวันเนี้ยหิมะมันก็อาจจะตก
It could have been, sure,
แต่ มันก็ไม่ตกเข้าใจ
or it could have snowed.
ไหม
It could have been snow in O two Arena today, but it didn't.
สรุปคือคุณจะไม่ปรับเรื่องอารมณ์ใช่ไหม
It is not an issue for me.
เอ้ยคุณพูดอย่างนี้คุณพยายามจะบอกผมเป็นผู้เล่นคนเดียวที่มีปัญหาเรื่องอารมณ์หรือไงฮะ
So I'm the only player that shows his frustration on the court, right?
ก็คุณเป็น มืออันดับต้นๆ ของโลกนะ
That's what you want to say.
แล้วไง
That's the, I'm the only player that is showing that.
แค่อยากถามว่าคุณเก็บ อารมณ์ไม่อยู่คุณคิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญไหม
That is sorry? So?
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมีแต่คุณจะมาดราม่าผมก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็เคยทำ
It is not an issue for me.
และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผม ทำด้วยจบจบ
It's not the first time that I did it.
จบจบ